Money Channel.
Read Around สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ ReadAround นะคะจะพาคุณผู้ชมมุ่งหน้าสู่เส้นทางสายวิทยาศาสตร์ค่ะซึ่งจะพาคุณผู้ชมไปสู่จุดกำเนิดของแนวคิดทฤษฎีที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโลกมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้นะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงมากมายที่สุดตั้งแต่โลกใบนี้กำเนิดขึ้นมาประมาณ 4,600 ล้านปีค่ะและยานพาหนะที่เราจะอาศัยไปด้วยในวันนี้ก็คือหนังสือเล่มนี้ค่ะผ่ามิติจินตนาการค่ะ หนังสือผ่ามิติจินตนาการเผยให้เห็นว่าการสรรสร้างนวัตกรรมที่เกิดจากจินตนาการของมนุษย์ทำให้เกิดทฤษฎีพลิกโลกและแนวคิดที่หลักแหลมของนักวิทยาศาสตร์ชื่อก้องโลกอย่างอริสโตเติล โคเปอร์นิคัส ชาลส์ดาร์วิน นิวตัน และไอน์สไตน์ซึ่งเป็นผู้สร้างเทคโนโลยีที่โลกต้องตื่นตะลึงจนกลายเป็นสิ่งประดิษฐ์สำคัญที่ทำให้มนุษย์มีชีวิตที่สะดวกสบายมาจนถึงปัจจุบันนี้พร้อมชี้ให้เห็นถึงทิศทางแนวโน้มและความเป็นไปของสุดยอดเทคโนโลยีที่กำลังจะเกิดขึ้นในยุคหน้าที่ไม่ได้มีเฉพาะในหนังวิทยาศาสตร์ไซไฟในอนาคตเท่านั้นแต่ดิฉันคงไม่สามารถเดินทางผ่านมิติไปคนเดียวได้ค่ะวันนี้นะคะเราจึงมีผู้นำทางที่เป็นทั้งนักวิทยาศาสตร์นักแปลและก็ผู้ที่เขียนหนังสือผ่ามิติจินตนาการเล่มนี้ค่ะดร.ชัยวัฒน์ คุปประตกุลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณปรางและสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะก่อนอื่นเลยต้องถามถึงจุดกำเนิดค่ะจุดกำเนิดของไอเดียว่าทำไมอาจารย์ถึงได้คิดเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาคะ
ครับในส่วนที่เป็นหัวใจแล้วก็จุดเริ่มต้นนะครับ
ค่ะ
ก็คือความคิดเกี่ยวกับเรื่องของ ความสำคัญของคำว่าจินตนาการนั่นแหละครับ
ค่ะ
ว่าจินตนาการนี้ ในวงการวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป้าหมายสุดท้ายจริงๆจะต้องมาถึงมนุษย์ เพราะว่าในการเขียนหนังสือ
ค่ะ
หรือในการทำสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์นะครับ
ค่ะ
ผมมักจะพยายามอย่างน้อยก็พยายามนะครับ
ค่ะ
ว่าเรื่องราวของวิทยาศาสตร์นั้นตัวความรู้เป็นเพียงข้อมูล นะครับซึ่งเปลี่ยนได้เรื่อย
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีข้อมูลใหม่เข้ามาความรู้ก็เปลี่ยน
ค่ะ
องค์ความรู้ก็เปลี่ยนแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราน่าจะต้องพยายามเข้าให้ถึงก็คือเอ๊ะรู้ไปทำไม รู้
อ๋อ
แล้วที่เราบอกว่านั้นใช่ไม่ใช่เป็นอย่างไร
อันนี้คือหัวใจสำคัญ ค่ะ
และที่สำคัญรู้แล้วมันเกิดประโยชน์อะไร
อ๋อ
แล้วก็ในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์นะครับ
ค่ะ
ที่เราเดินหน้ามาถึงวันนี้ ในส่วนดี ก็มี
ค่ะ
ในส่วนที่คนเขาก็ ขมวดคิ้วนิ้วหน้าใส่นักวิทยาศาสตร์ก็มี
ค่ะ ก็มี
ว่า วิทยาศาสตร์ทำให้โลกเรามาถึงวันนี้เราไปถึงดวงจันทร์เราสามารถ
มีเทคโนโลยีอะไรใหม่
เจาะเรื่องราวเล็กๆที่ตามองไม่เห็นได้แต่ขณะเดียวกัน
ๆค่ะ
ก็ทำให้เกิดบางสิ่งบางอย่างที่คุกคามความเป็นมนุษยชาติของเราเลย
ค่ะ อ๋อ หลายคนก็จะมองว่ามันมีทั้งแง่บวกแล้วก็ลบใช่ไหมคะ
และเป็นเช่นนั้นครับและจินตนาการนี่แหละครับ
อา ค่ะ
เป็นเรียกว่าหัวใจสำคัญทีเดียวของทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามนุษย์ไม่มีจินตนาการ
ค่ะ
ถ้าแค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้ามนุษย์ไม่มีจินตนาการเราก็จะไม่ได้มีความรู้ เกี่ยวกับธรรมชาติอย่างที่เป็นอยู่
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยมาถึงวันนี้ ถึงแม้ว่าในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ
ค่ะ
ผมได้ยินบางคนพูดว่าโอ๊ยเดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์ก้าวหน้ามากความรู้วิทยาศาสตร์เดี๋ยวนี้โอ๊ยไปถึงที่สุดแล้วต่อไปนี้ไม่มีอะไรแล้วเพียงแค่ทำให้มันละเอียดขึ้น
ค่ะ
จริงๆแล้วผมบอกว่ามาถึงวันนี้เรายิ่งเพียงแค่ค่อยๆเห็นส่วนเล็กน้อยของวิทยาศาสตร์เท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นยังจะตามมาแต่อย่างที่บอกนะครับว่ามันก็ยังมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีแต่อย่างไรก็ตาม
ค่ะ
สิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดเลยนะครับของสรรพสิ่งก็คือจินตนาการ
ค่ะ อ๋อ
อีกครั้งถ้าไม่มีจินตนาการ
ก็ไม่มีวันนี้
มนุษย์เรายังอยู่ในถ้ำเหมือนเดิม
อื
นะครับแน่นอน
มค่ะ
เราจะไม่สามารถเหาะได้ โดยอาศัยเครื่องบินเพราะอันนั้นอาศัยจินตนาการนะครับ
ค่ะ
เราก็จะยังเข้าใจเหมือนมนุษย์เราเมื่อสัก ในอดีต
ค่ะ
ว่าสรรพสิ่งในจักรวาลคำว่าจักรวาลนั้นก็คงมีเฉพาะมนุษย์ที่เห็นโลก
ค่ะ
แล้วก็เห็นดาวในท้องฟ้า แล้วก็เข้าใจกันว่าโลกเป็นศูนย์กลางของสรรพสิ่ง
ค่ะ
เราก็จะไม่เกิดความเข้าใจว่าเอ๊ะที่มาเป็นตัวตนมนุษย์เราความแตกต่างระหว่างมนุษย์เรากับเช่นกับลิง
หรือกับสัตว์อื่น
กับสัตว์ อื่นๆ
ค่ะ
กับต้นไม้เนี่ย มันต่างกันแค่ไหนแล้วก็มันเหมือนกันแค่ไหน
ค่ะ
ซึ่งข่าวดีก็จะบอกว่าจริงๆแล้วมนุษย์กับทุกสิ่งเลยนะครับไม่ค่อยแตกต่างกันหรอก
ค่ะ อ๋อมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันอยู่
แต่ว่า ในส่วนที่ไม่ดี
ค่ะ
นั่นก็คือมนุษย์เราก็เรียกว่ากลายมาเป็นทั้งผู้สร้างแล้วก็ผู้ทำลาย
ผู้ทำลายอืมค่ะ
ตรงนี้แหละครับเพราะจินตนาการเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาผ่ามิติจินตนาการเพราะอาจารย์มองเห็นว่าจินตนาการนั้นสำคัญมากๆค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องราวในโลกของวิทยาศาสตร์นั้นยังมีความน่าทึ่งอีกมากค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาพูดคุยกับดร.ชัยวัฒน์กันต่อค่ะตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ครับ
ReadAround.